ชุดอุปกรณ์ซ่อมแซมยางอัตโนมัติ วิธีการใช้งานชุดอุปกรณ์ซ่อมแซมยางอัตโนมัติ เมื่อคุณขับรถแล้วเกิดยางรั่วจากการโดนตะปูทิ่มยาง จะไม่เป็นเรื่องยากและไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เมื่อมีชุดอุปกรณ์ซ่อมแซมยางอัตโนมัติที่ง่ายต่อการใช้งาน สะดวกและรวดเร็ว อันดับแรกให้ดึงสายน้ำยาที่เป็นสายใสออกมาจากเครื่องเติมลม แล้วต่อสายเติมน้ำยาเข้ากับจุกเติมลมยาง แล้วหมุนปิดให้แน่น จากนั้นให้เสียบปลั๊กเครื่องอุปกรณ์ซ่อมแซมยางอัตโนมัติเข้ากับตัวจ่ายไฟขนาด 12 โวลต์ หรือที่จุดบุหรี่ที่ติดตั้งอยู่ภายในตัวรถแล้วให้สตาร์ทเครื่องยนต์ หมุนปุ่มเลือกโหมดไปยังตำแหน่งเติมน้ำยาที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปล้อรถ แล้วกดปุ่มเปิดเครื่อง อุปกรณ์ซ่อมแซมยางอัตโนมัติจะเริ่มการทำงาน โดยจะปล่อยตัวน้ำยาให้ไหลเข้าไปสู่ภายในยางรถ โดยที่เราไม่ต้องนำเอาวัตถุแปลกปลอมที่ฝังอยู่ในยางออกมาเลย เมื่อเครื่องเติมน้ำยาเสร็จก็จะทำการปั๊มลมเข้าไปในตัวยาง โดยที่เราจะต้องสังเกตแรงดันลมยางของล้อให้อยู่ในระดับที่กำหนด จากนั้นให้กดปุ่มปิดเครื่อง และหมุนปุ่มเลือกโหมดกลับมาในตำแหน่งเดิมหรือตรงกลาง จากนั้นถอดสายเติมน้ำยาออกจากจุกเติมลมที่ล้อออกและสายไฟที่เสียบในตัวรถออก ควรดึงสติกเกอร์ที่บอกความเร็วในการขับขี่ที่ติดอยู่บนกระป๋องน้ำยาออก แล้วนำมาติดที่บริเวณภายในรถ หรือบริเวณพวงมาลัยที่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน และเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่ ควรขับขี่ด้วยความเร็วสูงสุดได้ไม่ควรเกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ล้อรถกำลังหมุนอยู่นั้น ตัวน้ำยาที่อยู่ภายในยางรถ จะกระจายน้ำยาอุดรอยรั่วที่อยู่ภายในยาง และจะถูกเคลือบไปทั่วภายในล้อรถ ตัวน้ำยาจะไหลไปอุดภายในจุดที่ยางได้รับความเสียหาย ซึ่งทำให้รถสามารถวิ่งไปได้ต่อเนื่อง โดยไม่ต้องกังวล จากนั้นจึงนำยางไปให้ผู้ชำนาญการตรวจสอบซ่อมแซม หรือเปลี่ยนยางเส้นใหม่ วิธีการใช้งานชุดอุปกรณ์ซ่อมแซมยางอัตโนมัติเพื่อเติมลมยาง อันดับแรกดึงสายเติมลมยางเส้นสีดำออกจากเครื่องเติมลม นำไปต่อเข้ากับจุกเติมลมยาง เสียบปลั๊กเครื่องเติมลมเข้ากับตัวจ่ายไฟขนาด 12 โวลต์ที่ติดตั้งอยู่ภายในตัวรถและสตาร์ทเครื่องยนต์ หมุนปุ่มเลือกโหมดของชุดอุปกรณ์ซ่อมแซมไปยังตำแหน่งเติมลมที่อยู่ทางด้านขวามือ แล้วกดปุ่มเปิดเครื่อง เครื่องเติมลมอัตโนมัติจะเริ่มการทำงานโดยอัตโนมัติ ที่สำคัญไม่ควรเติมลมยางเกินกว่าความดันของลมยางสูงสุดที่ทางบริษัทผู้ผลิตรถยนต์แนะนำ เมื่อเติมลมได้ตามแรงดันที่กำหนดแล้วให้ปิดเครื่อง แล้วหมุนปุ่มเลือกโหมดให้กลับมาในตำแหน่งเดิมที่อยู่ตรงกลาง การเปลี่ยนน้ำยาของชุดอุปกรณ์ซ่อมแซมยางอัตโนมัติให้ไปที่ร้านจำหน่าย ACDELCO ที่อยู่ใกล้บ้านท่าน นำตัวเครื่องออกมาแล้วให้ดึงสายน้ำยาที่เป็นสายใสออกจากเครื่องเติมลม โดยนำปลายสายเสียบมาเสียบที่บริเวณด้านล่างของกระป๋องน้ำยา เพื่อกดปุ่มปลดล็อก จากนั้นให้ยกกระป๋องน้ำยาที่หมดออกมา และนำกระป๋องน้ำยาใหม่มาใส่แทนที่เดิม จากนั้นให้เก็บสายน้ำยาเข้ากับเครื่องเติมลมตามเดิม อุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติม ชุดอุปกรณ์ซ่อมแซมยางอัตโนมัตินี้นอกจากจะใช้เติมลมยางและซ่อมแซมยางอัตโนมัติแล้วยังสามารถนำเอาจุกเติมลมที่อยู่ทางด้านล่างของเครื่องที่ให้มาทั้ง2ชิ้นมาต่อเข้ากับหัวต่อสายเติมลมสีดำก็จะสามารถเติมลมให้กับอุปกรณ์ต่างๆเช่นลูกบาสเกตบอลลูกรักบี้หรือลูกฟุตบอลก็ได้ และเมื่อเปลี่ยนมาเป็นตัวจุกสีแดงก็จะสามารถนำมาใช้เติมลมให้กับห่วงยางว่ายน้ำ ที่นอนลมยาง หรือแม้กระทั่งเรือยางก็ได้